น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรม เดี๋ยวกราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสมใจสิทธิพงศ์ ชื่อทางธรรมเพียรพ้นทุกข์ เป็นนักศึกษาวิชารามหลักสูตรอริยปัญญาตรี7 ปีชั้นปีที่1ค่ะ อยู่อายุ53 ปี อยู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาส่งการบ้านค่ะ ตื่นเต้นค่ะคุณรุ ได้ชวนพี่สาวมาส่งการบ้านด้วยที่บ้านแล้วเมื่อกี้ก็เดี๋ยวส่งต่อจากสมใจค่ะได้ส่งรูปให้ พี่ออนแล้วค่ะรบกวนพี่ออนช่วยแชร์ให้พี่สาวจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะพี่สาวส่งครั้งแรกค่ะ ก็เลยแบบ ทำโทรศัพท์กันแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ เรื่องสมใจจะขออนุญาตส่งการบ้าน เรื่อง กิเลสตัว ที่มันแบบ ยังไม่ ล้างจะล้างตัวตื่นนอนนะคะกิเลสตัวตื่นนอนนะคะเมื่อ2 วันก่อนนะคะ วันจันทร์ค่ะสมใจอ่ะ ไปขายของมาแล้วก็ นอนปกติอะนะจะตื่น 3:30 โดยใช้นาฬิกาปลุกทุกวัน แล้วก็จะเข้าโรงเรียนของหนูแล้วก็จะจองคิวโรงเรียนของหนูอะค่ะช่วงที่จะจองคิวโรงเรียนของหนูมันจะตื่นเต้นมากเลยค่ะคือจองในเวลา 3:45 ก็จะกดจองไว้ก่อนแล้วพอถึง 3:45 ก็จะเอามือจิ้มไปอะค่ะ แล้วทีนี้สมใจอะก็จองมาหลายวันแล้วแต่ไม่เคยที่จะได้คิว1กับเขาหรอกค่ะได้คิว6คิว7แล้วก็ไม่ค่อยได้ส่งวันนั้นก็ตั้งจิตตั้งใจว่าจะส่งก็ ใช้นาฬิกาปลุกอะ มาปลุกให้ตื่นพอ 3:30 ก็ตื่นพอตื่นมาแล้ว ก็มาพิมพ์กดว่าจองคิวพอจะจองคิวเนี่ย ก็คอยนั่งมองเวลาค่ะว่า 3:44 พอ 3:45 ปุ๊บก็กดจิ้มไปแล้วมันได้คิวที่6ค่ะ ได้คิวที่7พอคิวที่7ปุ๊บมันก็บอกว่าโอ๊ยไม่ได้ส่งหรอกวันเนี้ยคิวที่6น่ะพอหมดเวลาก่อนกิเลสมันมาชวนว่าขอนอนก่อนเถอะนอนฟังก็ได้ ก็เลย สวนหมัดกิเลสมันไปว่า ถ้านอนฟังก็ไม่ได้ตื่นอีกนะ งั้นก็นอนฟังก็ได้แต่เปิดไฟนะ กิเลสบอกสวนหมัดกิเลสไปว่าเปิดไฟนะแล้วเดี๋ยวจะนอนฟังกิเลสมันอ้างว่าไปขายของมามันเหนื่อยนอนต่อเถอะบอกอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้สมใจก็บอกว่านอนฟังก็ได้แต่ต้องเปิดไฟนะเปิดไฟก็ได้กิเลสบอกเปิดไฟก็ได้ แต่คุมโปงนะก็ใช้ผ้าห่มมาคุมโปงค่ะแล้วก็เปิดไฟนอนฟังพี่น้องส่งการบ้าน พอส่งการบ้าน คนแรกคุณลูกกิ๊บก็บอกอ้าวใครจะมีอะไรเสริมไหมใครจะมีให้กำลังใจไหมถ้าไม่ให้กำลังใจหลับนะหลับนะอย่านอนฟังนะถ้าไม่ส่งกำลังใจหลับนะสมใจก็โอ้โห ลุกขึ้นมาเลยค่ะครูรู้สมใจนอนฟังอยู่พอดีเลยค่ะครูรู้กิ๊บก็เลยบอกว่าอ้าวลุกมาเลยลุกมาเลยตอนนี้ทำอะไรอยู่ อย่างเงี้ยค่ะบอกว่านอนอยู่ค่ะคุมโปงกิเลสบอกเขาให้นอนค่ะให้นอนฟังครูรู้ก็เลยบอกว่า โรงเรียนของหนูหรือโรงเรียนของงูหรือโรงเรียนของหมู ถ้าโรงเรียนของหนูต้องลุกมานั่งฟังค่ะถ้าโรงเรียนของหมูโรงเรียนของงูก็คือนอนฟังแล้วเราก็ จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยกิเลสเราก็จะโต คุณลูกจิ๊บท่านก็บอกนี้ลุกเลยตอนนี้อยู่ในท่าไหนบอกว่าลุกแล้วค่ะอยู่ในท่ายืนค่ะท่ายืนที่จะเปิดประตูค่ะก็มือก็คุยด้วยแล้วคุณลูกจิ๋วก็เลยบอกว่าลุกมาเข้าห้องน้ำเลยเอาน้ำล้างหน้าค่ะแต่ประมาณนี้สนใจก็ทำตามแต่มันงัวเงียมากเลยต้องสู้กับกิเลสตัวเนี้ย แล้วก็ได้ลุกมาแล้วก็มานั่งฟังส่งการบ้านนะคะ ก็คือเข้าใจว่ากิเลสตัวเนี้ยมันเป็นมาประจำจองคิวส่งการบ้านแล้วทำไมไม่ได้สักทีคือเขาเรียกอะไรนะ อิทธิบาทไม่เต็มร้อยอะค่ะ เราถึงไม่ได้คิวที่จะมีเวลาได้ส่งอะค่ะเพราะว่าจองไปถ้ามันไม่ได้คิวที่3ที่4ก็ขอนอนฟังหรือว่ามันแบบไม่เต็มร้อยอะค่ะก็ พอครูรุท่านบอกอย่างนั้น3วันต่อมาค่ะครูรุทำทุกวันทำแบบนี้แต่ว่าไม่คุมโปงแม่นอนฟังแล้วนะคะคือพอครูรุท่านให้ปัญญามีพี่ๆให้ปัญญาก็ทำตามค่ะเอามาแก้ไขค่ะนาฬิกาปลุกก็ลุกเลยแล้วก็จดบันทึกตัวเองว่าวันนั้นได้คิวที่7วันนี้มันจะเพิ่มขึ้นไหมมันจะได้คิวเพิ่มขึ้นไหมคือได้วันที่6มา3วันแล้วค่ะคุณรุ ได้3วันแต่ก็ยังไม่ได้ส่งค่ะแต่ก็ได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วได้3ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นคิวที่6แล้วแล้วมันยังไปคิดอีกว่าเนี่ยนะถ้าเป็นครูลูกขวัญนะ ครูลูกขวัญเราก็จะได้ส่งเพราะว่าครูลูกขวัญท่านพูดเร็วท่านก็จะให้ปัญญาเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยังไปมีอย่างนั้นอีกนะก็เรียกว่า อะไรอะเขาเรียกอะไร ได้คืบจะเอาศอกเหมือนอย่างนั้นแหละค่ะคุณลูกได้มาเข้าฟังพี่น้องได้มาได้ปัญญามาตั้งเยอะแล้วพอไม่ได้ส่งก็ยังจะมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบโอ้ มันยังไงล่ะ มันเอากิเลสตัวนี้มาส่งค่ะกิเลสตัวที่ว่า จะฝึกฝนภาคเพียรตื่นนอนค่ะตื่นนอนมาฟังการบ้านค่ะจะไม่หลับไหลจะไม่นอนฟังค่ะเอาที่นอนฟังมาแฉค่ะเอากิเลสมาแฉค่ะ ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ พากิเลสนอนฟัง แต่ว่าฟังดูแล้วว่า พี่น้องชวนบอกว่าลุกขึ้นลุกขึ้น ตอนนี้อยู่ท่าไหนแล้ว เราได้เห็นความเป็นหมู่กลุ่มนะคะแล้วก็แบบว่าช่วยกันล้างกิเลสจริงๆเลยนะคะ สำหรับเรื่องของ การที่เราร่วมกิจกรรมในหมู่กลุ่มของการส่งการบ้านนี่ค่ะจริงๆเราระหว่างการที่เราสมัครแล้วได้คิวในการที่จะได้ส่งกิเลสของเรากับ ได้ฟังเพื่อนส่ง ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะเราเก็บประโยชน์ได้ทั้งหมดเลย ค่ะแต่ว่าการที่มาเข้าคิวใครเข้าคิวก่อนแล้วก็ได้ ก็จะได้ส่งเนี่ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่ทำให้อสมใจตื่นเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราก็อยากส่งนะก็คือพอเรามีเรื่องอะไรแล้วคุณรู้ท่านก็จะบอกว่าเนี่ยไม่ค่อยได้ส่งการบ้านปัญญามันถึงได้ดับเนี่ยไอ้เราก็อยากปัญญามีปัญญาค่ะก็อยากส่งอะค่ะแต่มันไม่ทันเพื่อน <laughs> ไอ้ความที่ไม่ทันเพื่อนนะคะก็ ท่านก็บอกแล้วนะว่าคอยจ้องนะต้องมีสตินะเวลามันจะเดินไปติ๊กติ๊กติ๊กพอมัน44แล้วเราคอยมองว่ามันเป็น45แล้วก็กดจิ้มเลย ก็มานั่งมองอย่างเงี้ยค่ะมันก็ใช้อิทธิบาทแต่ใจเรายังบอกว่าถ้าได้ที่1ที่2เราก็จะได้ส่งแต่พอได้ที่6มันก็ไปแล้วบอกว่า ไม่ได้เราไม่ได้ส่งหรอกอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนว่า
ยังไม่ส่งไม่ได้ส่งแล้วไม่ฟังเพื่อนเหรอคะ
ใจมันยังว่าได้ ฟังค่ะแต่ไม่ตั้งใจฟังมันจะนอนค่ะมันก็นอนต่อค่ะ <laughs> นอนต่อ เขาเรียกอะไรค่ะ
จริงๆจริงๆแล้วมันดีทั้งสองอย่างเลยนะดีเพื่อนได้ส่งเพื่อนส่งก็ดีเราก็ได้ฟังเรื่องของเพื่อนที่ส่ง เราได้ส่งก็ดีเราก็จะได้เรื่องของเราตรงกับปัญหาของเราใช่ไหมคะได้รับการ ชี้แนะหรือว่าได้บอกเล่าได้แลกเปลี่ยนสภาวะกับเพื่อนก็ดีทั้งสองแบบนะจริงๆการเพียรมาเข้าคิวเนี่ยก็เป็นความเพียรที่ดีแต่ว่าตรงที่ยังอยากอยู่ยังอยากได้พูดได้ส่งอยู่เนี่ย คือเป็นจุดที่ต้องล้างเหมือนกันเพราะว่าณสถานการณ์ไหนก็ตามเราก็ต้องยินดีให้ได้ตลอดเวลา ตรงนั้นคือเรายังไม่พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่เราได้อยู่เราได้คิว6ก็ดีแล้วแหละได้คิว6แต่ว่าได้พูดหรือไม่ได้พูดก็ดีได้พูดก็ดี ไม่งั้นน่ะเราได้คิว5ก็ไม่ได้พูดอยู่ดีก็ทุกข์อีก ได้คิว3ก็อาจจะไม่ได้พูดก็ได้ถ้าใน วิบากดีร้ายเขาสังเคราะห์กันแล้วว่าไม่ให้เราได้พูดนะคะ ดีนะที่เราได้เพียรและเราได้เห็นกิเลสตัวนี้นะคะแต่ก็ต้องล้างเหมือนกันค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องเอาประโยชน์จากทุกเรื่องให้ได้ จะได้ส่งกันบ้านหรือไม่ส่งกันบ้านก็ใจเป็นสุขได้เพราะว่าเรื่องที่เราจะส่ง ถ้าเรามีทุกข์อยู่เราอยากได้คลี่คลายทุกข์ของเราน่ะนั่นก็คือกิเลสตัวหนึ่งใช่ไหมคะ นั่นก็คือเรื่องหนึ่งนะเรื่องหนึ่ง คนละเรื่องกับการที่ อยากให้เรื่องของเราได้ถูกเรื่องออกมาเพื่อที่จะได้คลายทุกข์ของเราเนี่ย มันเป็นความอยากอีกตัวหนึ่งมันมาซ้อนกัน อาสมใจนึกออกไหมคะมันเป็นคนละตัวนะมันเป็นตัวหนึ่งที่มาซ้อนกันซึ่งตรงนี้น่ะเราก็ต้องมีปัญญาพาพ้นทุกข์เหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือมีปัญญาที่จะล้างกิเลสตัวที่เราอยากจะได้ส่งกันบ้านนี้เหมือนกันค่ะ คือถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ใดเนี่ยเราต้องยินดีกับทุกสถานการณ์ใช่ไหมคะเราได้ส่งแล้วก็ยินดีเย่เย่เอาได้ส่งละ
ค่ะกิเลส
แต่เราไม่ได้ส่งเราก็ต้องยินดีได้เย่เย่ได้เหมือนกัน มันจึงจะเป็นสภาพของ ทุกข์ที่ดับไปจริงๆอะค่ะ ตรงนี้เราปรุงเอานะเราปรุงเอาความอยากว่าอยากส่งกันบ้านนี่คือเราปรุงเอามันอยู่ในจิตของเรา
ค่ะ
เราปรุงว่าจะได้ส่งกันบ้านแล้วจะเป็นสุข ถ้าไม่ได้ส่งมันก็เลยเป็นทุกข์มันก็เลยหมดแรงมันก็เลยง่วงนอนฟังเพื่อนก็ไม่ได้มีความสดชื่นแจ่มใส ไม่มีฉันทะที่จะฟังเพื่อนอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งต้องล้าง ค่ะ
ค่ะครูก็อยากจะล้างตรงนี้ค่ะเพราะว่าตั้งศีลไว้ว่าเหมือนใส่บาตรท่านสมณะก็ใส่บาตรความอยากอะค่ะแต่ว่ามันไม่เลิกอยากสักทีค่ะมันก็อยากทุกวันก็ใส่บาตรทุกวันเนี่ยค่ะท่านสมณะบอกว่าใส่แล้วใส่เลยนะไม่คืนให้นะก็ต้องเลิกอยากให้ได้แต่มันเป็นเหมือนที่เรายังอยากอยู่อะค่ะคุณรู้พออยากอยู่แล้วมันได้คิว6แล้วมันก็ยังไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณลูกก็ยังบอกแล้วคุณลูกก็ยังบอกว่าใครไม่ส่งการบ้านอะไรนะเป็นอะไรนะ
แต่ว่านะ แบบพอไม่ส่งการบ้านปัญญาดับแล้วก็อะไร
พอปัญญาดับแต่จริงๆคุณลูกก็ไม่สามารถที่จะ เฉลยการบ้านได้มากกว่าคิว6ใช่ไหม
ค่ะมันก็เลยยังอยากอยู่ก็จ้อง
นั่นแหละจริงๆเป็นกลยุทธ์เฉยๆเนาะเป็นกลยุทธ์ให้เราได้มีความเพียรในการที่จะ เพียรในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่เราก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับผลที่จะเกิดขึ้นจากการที่เราเพียรเต็มที่แล้วเราก็สุขเต็มที่ได้แล้วนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องเพียรคือเพียรพ้นทุกข์ ไม่ใช่เพียรสมใจ เพียรพ้นทุกข์อาจารย์ตั้งชื่อใหม่แล้วว่าเพียรพ้นทุกข์ก็คือความอยากนั้นก็เป็นทุกข์พออยากใหม่ก็เป็นทุกข์ค่ะมันก็เป็นทุกข์ที่เรารู้สึกนั่นแหละ
ค่ะ
คิว6ก็ยังไม่ได้มันก็ห่อเหี่ยวอะไรแบบนี้ขนาดตื่นมาเช้าแล้วแทนที่จะสดชื่นเบิกบานได้ตั้งคิว6แทนที่จะยินดีโอ้เนี่ยก้าวหน้าขึ้นมาแล้วนะส่วนจะได้ส่งการบ้านหรือไม่กันไม่ได้ส่งเราก็ต้องใจเป็นสุขได้ ทีนี้น่ะช่องทางของการที่ทำไมเราถึงทุกข์ใจที่ไม่ได้ส่งคะถามก่อนหากิเลสซิว่ามันคือตัวไหน
ก็ ความอยากอีกแล้วค่ะอยากเหมือนอย่างว่าปัญญาเราน้อยค่ะเหมือนเดิมค่ะคุณรู้คือปัญญาเราไม่มีปัญญาเรามันดับคุณรู้บอกว่าถ้าได้ส่งการบ้านท่านจะ เหมือนเราได้เปิดเผยตัวตนท่านก็จะรู้กิเลสเราท่านก็จะ อะไรล้างกิเลสให้ว่ามันเป็นตัวไหนตัวไหนไอเราก็ไม่ค่อยจะรู้ว่ากิเลสเรามันตัวไหนเหมือนที่มาหาคุณรู้ละค่ะแล้ววันนี้มันกิเลสตัวไหนมันอยากอะไรเราจะล้างแบบไหนท่านจะชี้แนะให้ค่ะแต่ พอไม่ได้ส่งอ่ะมันก็เหมือนว่าเราอ่ะมันมีปัญญาเหมือนเดิมอะค่ะคุณรู้สมใจมันก็เป็นเหมือนเดิมเงี้ยคือ ก็เรามีปัญญาก็เราไม่ค่อยได้ส่งการบ้านแล้วทีนี้ท่านก็บอกว่าการจองคิวส่งการบ้านเนี่ยมันเป็นไปตามธรรมนะไม่ใช่ว่า ใครกดเบอร์1เบอร์2บางครั้งก็ได้แค่เบอร์1ได้แค่คนที่1แล้วครั้งต่อไปก็มีประชุมบ้างอะไรบ้างก็ไม่ได้ส่งมันเป็นไปตามธรรม ขณะจิตที่เราส่งไปเนี่ย เราต้องวางใจส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้สมใจมันมีตัวที่ไม่วางอะค่ะตัวอยากอยู่เนี้ยค่ะที่จะให้คุณรู้ล้างเนี่ยค่ะให้พี่น้องล้างคือมันยังอยากส่งมันแบบพอไม่ได้ส่งแล้วมันอย่างเงี้ยค่ะมันนอนมันไม่ฟังอย่างเงี้ยค่ะมันไปฟังอีกทีสายๆอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้มันยังรู้ว่ามันมีอยากอยู่อะค่ะทั้งๆที่ก็ใส่บาตรไปแล้วแต่มันยังล้างไม่ได้นะคะคุณรู้ ค่ะ
ใส่บาตรสมณะก็บอกว่าไม่ให้คืนนะ
ค่ะ
แต่ก็มีอยู่เยอะก็เลยใส่ไปทีละครั้ง ทีละตัวแต่มีอีกเยอะอยู่ก็เลยได้สะส่งได้บ่อยๆใช่ไหมคะ
ได้ใส่บาตรทุกวัน
สมณะไม่ให้คืนนะแต่ว่าเราส่งได้ทุกวันเลยเพราะว่ามันมีสต็อกอยู่ที่จะทยอยเอามาส่งความอยากนะความอยากจริงๆอ่ะถ้าหมดอยากมันก็หมดทุกข์นั่นแหละนะคะ แต่ตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องเคลียร์กันเหมือนกันนะดร.ผุษดีน่าจะมีข้อมูลจะเพิ่มเติมเชิญค่ะ
ค่ะ ในเมื่อแต่ละวันมันมีแค่ประมาณสองสิทธิ์นะคะ ถ้าสมมติว่า วันนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าโจทย์เราเนี่ยเราอยากมีปัญญาพาพ้นทุกข์ ใช่ไหมคะเหตุแห่งการมีปัญญาเนี่ยมันมีอยู่5อย่าง ฟังธรรม ทบทวนธรรมสนทนาธรรมใคร่ครวญธรรมแล้วก็เดินอริยมรรคมีองค์8เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตอนนี้โจทย์เราเนี่ยเราตั้งใจแต่เช้าเลยเราอยากจะ ทบทวนก็คือการเล่าส่งกันบ้านนี่คือการทบทวนใคร่ครวญธรรมถูกไหมคะก็คือการเล่า ทบทวนสภาวะธรรมของเราออกไปแล้วก็สนทนาธรรมคือมีครูรู้แล้วก็เพื่อนของเราเนี่ยมาช่วยแบ่งปันว่ามันมีมุมไหนเหลี่ยมไหนถ้ากิจกรรมเนี้ยตอนเช้าเนี่ยเราได้ทำแล้วจากการที่เราฟังกรณีของคนท่านอื่นแต่ถ้าของเรายังไม่ได้ทำจริงๆเราได้ทำค่ะเพราะทุกวันเนี่ยเราก็เตรียมหัวข้อของเราอยู่แล้วที่เราจะส่งกันบ้านในหัว ถูกไหมคะว่าเราจะพูดอะไร ถ้าสนใจลองสังเกตดีๆนะวันนี้เราไม่ได้ส่ง พรุ่งนี้เราก็ไม่ได้ส่งวันถัดไปก็ไม่ได้ส่งแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องเดิมที่เราจะส่งอะค่ะอยู่ๆเราก็รู้สึกว่าเราได้คำตอบ เพราะเราทบทวนซ้ำๆเราทำซ้ำๆในเรื่องนี้เราเตรียมส่งแล้ววันนี้ไม่ได้ส่งอะเราส่งพรุ่งนี้อะเราก็ได้เหลี่ยมมุมใหม่จากการที่เราทบทวนซ้ำๆอะค่ะจริงๆมันมีประโยชน์ในกิจกรรมนั้นอยู่ถึงเราจะไม่ใช่เป็นคนส่งเองหรือบางครั้งเราก็เคยได้ยินว่า คุณลูกก็ตอบคำถามคนอื่นอยู่นะโหแต่มันใช่ของเราเลยหรือกิจกรรมฟังธรรมที่เราฟังอาจารย์หมอเขียวช่วงเย็นนะคะถ้าจะเอาประโยชน์เรื่องนี้ให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะวันไหนเราไม่ได้ส่งแสดงว่าโอ้ยฉันต้องฟังธรรมตอนเย็นของอาจารย์ที่ตั้งใจมากขึ้นเพราะวันนี้ยังไม่ได้เก็บเหลี่ยมมุมจากผู้รู้จริงๆมันต้องตั้งแต่ตั้งใจฟังผู้รู้แล้วค่ะเพราะมันมีโอกาสและเราก็เคยมีประสบการณ์แล้วว่าบางครั้งเราไม่ใช่เป็นคนเล่าเหตุการณ์แต่คำตอบของใครบางคนที่เราได้ยินนั่นแหละค่ะคือคำตอบของเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ควรพลาดของดีค่ะ <laughs> เราก็เลยต้องมาตั้งใจฟัง
ค่ะ
ต
ขอบพระคุณค่ะ
อนนี้อาสมใจเชื่อกิเลสได้หลายมุมเลยกิเลสหลอกอีกมุมหนึ่งก็คือ หลอกว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของเราเนี่ยไม่ตั้งใจฟังก็ได้ ทีนี้น่ะตรงนี้คือเราไม่ได้ทำเหตุแห่งการวิมุตติที่ดร.ผุษดีพูด
ค่ะ
คือเราไม่ฟังธรรมไม่ฟังการสนทนาธรรม ไม่ได้ระหว่างนั้นน่ะพี่น้องที่เรื่องราวที่อยู่ตรงหน้าคือเรื่องราวของเหตุแห่งการวิมุตติทั้งนั้นเลยแต่เราเอาประโยชน์ไม่ได้ เพราะว่ากิเลสมันมาลวงเราไงว่าจะเอาประโยชน์ได้ก็กรณีเป็นเรื่องของเราเท่านั้น ถ้าเรื่องของคนอื่นเราเอาประโยชน์ไม่ได้นี่คือความโง่ของกิเลสค่ะ แล้วเขาก็มาพาให้เราคิดว่าอย่างนั้นจริงๆเลยเราก็เลยมีพฤติกรรมตามเขาไป เราก็เลยไม่ได้ประโยชน์ตรงนั้นมีอีกพี่น้องอีกหลายท่านนะที่ท่านไม่เคย ยกมือส่งการบ้านเลยแต่ท่านเข้าไปฟังในโรงเรียนของหนู แล้วท่านก็บอกว่าท่านได้ประโยชน์เอามาใช้ในชีวิตของท่านได้ เพราะว่ากิเลสของเพื่อนก็ไม่ต่างกับกิเลสของเราเลย ดังนั้นน่ะที่คุณลูกกิฟคุณลูกขวัญบอกว่าเป็นการบ้านของโลกอ่ะ ก็คือในโลกนี้มันก็อยู่วนเวียนประมาณนี้แหละกิเลสตัวกิเลสมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ที่เพื่อนส่งนะเราก็มีสภาวะนั้นอยู่เราก็เก็บประโยชน์ได้ค่ะ บางทีเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเป็นกิเลสของเราเพราะตาเราไม่ดี เรามองไม่เห็นแต่ว่าพอเราฟังเพื่อนส่งอ๋อเราก็มีเหมือนกันแหละแต่เราไม่รู้ว่ามันคือกิเลสไม่เคยรู้สึกไหมคะ
รู้สึกค่ะครูท่านก็จะบอกว่าอย่าใช้ตาดำดูสิท่านก็ว่าอย่างนี้ <laughs> อย่าใช้ตาดำดูสิถ้าตาดำดูจะไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็เลย ค่ะประมาณนั้นค่ะรู้สึกอยู่ค่ะ
ค่ะนั่นแหละบางทีเอาเพื่อนเห็นนะแต่เราไม่เห็น แต่ถามว่าเรามีไหมพอเพื่อนชี้บอกว่าเพื่อนมีแบบนี้เราก็มีแบบเดียวกันเลย
ค่ะ
แต่เราไม่เห็นเราก็เลยยังไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับเขาอย่างนี้เราก็จะได้เก็บประโยชน์ตรงนั้นได้ค่ะ ฟังที่ไหนก็เหมือนกันนะคะฟังเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันณเวลาเดียวกันเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีเหตุปัจจัยให้ฟังในจุดนี้ไม่ได้แต่เราฟังอีกจุดหนึ่ง เราก็ให้มีความพร้อมให้มีปัญญาที่จะเอาประโยชน์จากการฟัง ในที่ต่างๆที่เราอยู่นั่นแหละ เพราะว่านั่นน่ะคือคนที่มีปัญญาที่จะเอาประโยชน์ให้ได้ทุกเรื่องค่ะ คือไม่ได้มีปัญญาที่จะทุกข์ได้ทุกเรื่อง ถ้ากิเลสมันก็จะมีปัญญาหาทุกข์ให้ได้ทุกเรื่อง อย่างน้อยอาสมใจก็ได้ตื่นเช้าใช่ไหมคะ ได้ตื่นเช้าได้เริ่มฟังตั้งแต่ตอนแรกเลย
ค่ะ
เริ่มรายการเลยเราได้ฟังเรื่องราวนี่เราก็ฟังด้วยความตั้งใจเอาประโยชน์ให้ได้ ตรงนั้นน่ะนั่นแหละคือทางแห่งการพ้นทุกข์จริงๆแล้วก็ เราจะไม่มีพลังที่จะไปปิดกั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับเรา บางทีตัวที่ทำให้เราไม่ถึงคิวหมายเลข6สักทีเพราะว่าความอยากของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะตัวนี้แหละค่ะครู
พอเรามีความอยากมันจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นใช่ไหมมันจะไม่ทำให้เราได้สิ่งที่ดี ที่ควรจะได้ นี่คือเพราะว่าตัวเราเองเลยนะ เรามีพลังอ่ะพลังลบอ่ะไปทำให้เหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่ได้สมใจเราเพราะว่ามันมีกิเลสกิเลสนี่มันทำให้เกิดในสิ่งที่ดีไม่ได้ไงมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีต่อเรา เกิดขึ้น ลองเอาใหม่ดูนะคะแล้วคิดใหม่ทำใหม่เวลาเท่ากันน่ะเวลาเดิมแต่เวลาเดิมแบบที่เอาประโยชน์กับเวลานั้นให้ได้ด้วยใจที่เป็นสุขยินดีกับเพื่อนสิคะที่เพื่อนได้ส่งการบ้านนะเพื่อนได้เอากิเลสมาเพื่อนก็ทุกข์เหมือนกัน เรื่องราวของเพื่อนเราก็ได้ให้กำลังใจเพื่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ เราได้ให้กำลังใจท่าน
เราก็จะฟังเรื่อง ค่ะเราจะฟังเรื่องนั้นเรื่องของเพื่อนด้วยใจที่เป็นสุขได้แล้วก็ยินดีกับเพื่อนได้ เพื่อนเรื่องของกำลังที่พูดอยู่ตอนนี้เราก็จะ มีส่วนร่วมมีกุศลในการที่เพื่อนกำลังบำเพ็ญอยู่ กับครูกำลังบำเพ็ญอยู่ นี่ดีกว่าไหมดีกว่ารอว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวเรานะ เรื่องของเพื่อนก็คือเรื่องของเพื่อนไม่ได้ฟังเลยเมื่อไหร่จะถึงคิวเรานะนี่แหละกิเลสมันหลอกแบบนี้ ค่ะ มันสร้างเรื่องเหมือนจริงเลยถ้าเป็นเรื่องของเรานั้นเราจะได้ประโยชน์มากเลยเรื่องของเพื่อนเราไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่หรอกมันจะบอกเราแบบนี้แล้วเราก็เชื่อตามไป ซึ่งนั่นคือไม่จริงหรอก ไม่จริงนะคะแม้บางเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะคะแม้บางเรื่องมันยังไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเลยนะ เราก็เลย เราได้ฟังเรื่องของเพื่อนในวันที่เรื่องราวนั้นเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราจะได้ปัญญาจากการที่ฟังตอนนั้นนะคะ มาพาตัวเองพ้นทุกข์ได้มาอธิบายมาแก้ปัญหาของเราได้ ตรงนี้นั่นคือการเก็บ คลังปัญญาไว้ จากการฟังนะคะ การฟังที่เป็นประโยชน์ ฟังให้ได้ประโยชน์ พอจะคลายใจได้ไหมคะ
ได้ค่ะพอคลายใจได้ค่ะ ว่าเราต้องฟังแล้วก็ จะเอาไปแก้ไขอะค่ะคือตั้งใจฟังการบ้านของโลกก็เหมือนการบ้านของเราอะถ้าเราตั้งใจฟังเราก็จะได้ประโยชน์เราอย่าไปอยากที่ว่าถ้าเป็นของเราเราถึงจะฟังถ้าไม่ใช่ของเราเราจะไม่ฟังอะค่ะเราจะไม่ตั้งใจฟัง มันจะคล้ายมันยังเหลืออยู่ค่ะคุณรู้คล้ายที่ตอนที่จะฟังแต่ท่านอาจารย์แล้วไปฟังคุณรู้นะคะมันคล้ายมันยังมีเหลือหน่อยๆค่ะคุณรู้เข้าใจไหมเข้าใจสมใจไหม
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ใช่
อย่างนั้นละค่ะมันก็เลยไม่ได้ประโยชน์นะคะ
ใช่
มันยังเหลือหน่อยๆค่ะ
ค่ะ เพราะบางทีมันมีวิบาก11ประการอยู่มันก็มาบังให้มันคิดง่ายๆตรงนี้น่ะเหมือนง่ายแต่มันก็เหมือนยากของเรา แต่ว่าเราให้เพียรปฏิบัติไปค่ะแล้วมัน จะเข้าใจได้ชัดขึ้นคือมันจะสลายตรงที่พลังที่มาบังที่ทำให้เราคิดไม่ได้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสถานการณ์ไปนะคะตอนนี้คือเราทำเท่าที่เราทำได้หรือเราเข้าใจเท่าไหร่นี่เราทำเท่านั้นเท่าที่ได้นะคะแม้มันเหลืออยู่ก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่านั่นคือเราเห็นเรารู้ว่ามันเหลืออยู่แสดงว่าเราเข้าใจมันได้แต่มันจัดการยังไม่ได้เท่านั้นเอง
ค่ะ
ตรงนี้คือความเจริญขึ้นของเราแล้วเมื่อก่อนเราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีเลยใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้
ไม่รู้เลยค่ะ
รู้ว่ามันเหลือนี่ก็ยินดีได้แล้วค่ะเราจะยินดีไปในทุกขั้นตอนของการล้างกิเลสนะคะ
ค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบพระคุณครูรุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ อากำไรค่ะ
พี่สาวค่ะนะคะขอแนะนำครั้งแรกค่ะเดี๋ยว ถ้าพี่ออนแชร์ก็ได้ก็ แชร์ค่ะ
อากำไรอยู่ที่เดียวกันหรือคนละที่กับอาสมใจตอนนี้
อยู่ที่เดียวกันค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะเดี๋ยวสมใจจะปิด
อยู่คนละมุมเหรอคะอยู่คนละมุมเหรอ
อยู่คนละมุมค่ะแต่เดี๋ยวสมใจจะปิดเสียงค่ะ
โอเค โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้อากำไรแนะนำตัวแล้วออนจะ share screen ให้ค่ะ